สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณกำลังแรงใจนะครับผมที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับติดตามรับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร1เม็ดเดียวนะครับผม ก่อนอื่นไปรับชมนะครับเนาะมีคำเตือนเช่นเคยนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับได้มาจากการคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะครับผมตัวเลขให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ สลับสูตร1เม็ดเดียวนะครับเมื่อวานนี้นะครับผมให้เด่น9เด่น6วิ่งรูดที่9ไปนะครับเน้นไปในนอยพิเศษกับปกตินะครับผม ผลฮานอยเฉพาะกิจนะครับออก737กับ61นะครับผมมาแค่ตัวเด่นนะครับเด่น6นะครับ37หลุดไปนะครับผมมาแค่ตัวเด่น6นะครับ ถ้าใครเอา6ไปวิ่งรูดนะครับเมื่อวานนี้น่าจะ มีโชคลาภกันนะครับผม สลับนอยพิเศษนะครับ956กับ98นะครับ56ก็มาตัวเด่นนะครับผม9ก็มานะครับเนาะเด่น9นะครับ ส่วน ล่างนะครับ98ก็เข้าตรงๆนะครับแต่ไม่ใช่ตัวเน้นนะครับสายวิ่งรูดก็น่าจะมีเฮนะครับเมื่อวานนี้เพราะว่าบอลองการคอมเมนต์อยู่นะครับมีพี่ๆเพิ่นก็มีโชคลาภนะครับผมเนาะก็ได้98ไปนะครับผมก็ดีใจนำนะครับผม ส่วนนอยปกติเนาะ26 626นะครับเนาะกับ72นะครับเลขบนก็เข้าตัวเด่นนะครับว่าเข้า6นะครับส่วนเลขล่างหลุดไปนะครับผมส่วนนอย VIP 187กับ85อันนี้ก็หลุดไปนะครับสรุปแล้วเมื่อวานนี้เข้านอยพิเศษนะครับ98นะครับส่วนตัวเด่นมานอยเฉพาะกิจนอยพิเศษแล้วก็นอยปกตินะครับเด่น6นะครับผม ก็ดีใจกับพี่ๆนะครับผม สลับแนวทางวันที่16นะครับ แนวทางวันที่16ตัวเด่นนะครับผม เด่นวันนี้ชอบ1นะครับ1กับ6นะครับคิดว่า6น่าจะยังอยู่นะครับผม สายวิ่ง สายรูดให้ไปที่6นะครับหรือว่าใครไม่ชอบก็เอา1ไปวิ่งรูดนะครับ6ก็จะมีนะครับ60 61 62 63 64นะครับ แล้วก็65 66 67 68 แล้วก็ 69 นะครับผม ส่วน 3 ตัวนะครับส่วน 3 ตัวก็จะมี 3 ตัวก็จะมี 1 นะครับผม 163 นะครับ 166 นะครับเมื่อวานนี้เลขเบิ้ลไม่มาเนาะวันนี้ก็ไม่แน่นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมเนาะก็ลองพิจารณารับชมดูนะครับ สลับตัวเด่นนะครับที่จะเจาะให้ก็จะมี4คู่นะครับตัวเด่นนะครับ ก็จะมี 61 แล้วก็ 66 63 นะครับ แล้วก็ 69 นะครับผม 61 63 66 69 นะครับ ส่วนวันนี้ก็ยังชอบเลขเบิ้ลอยู่นะครับผมเนาะ166 นะครับสลับ3ตัวนะครับผมก็ลองพิจารณานะครับรับชมนะครับผม วันนี้เน้นไปในนอย ปกตินะครับเป็นความชอบส่วนตัวนะครับเน้นไปในนอยปกติเนาะแต่ว่ามัดรวมก็นอยเฉพาะกิจนอยพิเศษนอยปกติแล้วก็นอย VIP นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก่อนออกไปนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้บ่าวหลองนะครับผมผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับมีโชคลาภทุกๆแนวทางนะครับวันนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ